สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากความเคลื่อนไหวที่มีการรายงานข่าวออกมาว่ารัฐบาลเยอรมนีนั้นดำเนินการมาตรการขั้นเด็ดขาดต่อบริษัทพลังงานของรัสเซียสั่งควบคุมกิจการก๊าซพรอมเยอรมนีสาขาบริษัทพลังงานก๊าซยักษ์ใหญ่ของก๊าซพรอมรัสเซียในประเทศเยอรมนีนะครับซึ่งก็บอกว่าทราบว่าบริษัทดังกล่าวนั้นกำลังจะขายกิจการให้กับบริษัท เจ เอส ซี พอนมารีรัสเซียและก็บริษัทส่งออกพลังงานก๊าซพรอม แอล แอล ซี ซึ่งรัสเซียนั้นกำหนดให้เป็นบริษัทผู้ส่งออกพลังงานของรัสเซียเพียงเจ้าเดียวนะครับซึ่งโรเบิร์ตฮาเบกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของเยอรมนีก็เปิดเผยว่ารัฐบาลเยอรมนีนั้นตัดสินใจทำในสิ่งที่จำเป็นเพื่อรักษาไว้ซึ่งความมั่นคงด้านพลังงานของเยอรมนีรวมถึงป้องกันไม่ให้โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของเยอรมนีนั้นอยู่ภายใต้การตัดสินใจโดยพลการของรัฐบาลรัสเซียการเข้าควบคุมกิจการก๊าซพรอมของเยอรมนีมีกำหนดจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยให้สำนักงานเครือข่ายสหพันธรัฐผู้กำกับดูแลด้านพลังงานของเยอรมนีเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมล่าสุดนั้นปรากฏว่าเรื่องนี้มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับก็ออกมาบอกว่ารัฐบาลรัสเซียนั้นเนี่ยรับทราบการที่รัฐบาลของประเทศตะวันตกบางแห่งมีแนวคิดที่จะแปรรูปกิจการ แล้วก็ทรัพย์สินของภาคเอกชนรัสเซียในประเทศแห่งนั้นให้เป็นของรัฐบาลประเทศนั้นหากดำเนินการจริงก็เรียกได้ว่าเป็นดาบสองคมทั้งนี้ผู้นำรัสเซียก็บอกว่าบรรยากาศในตลาดพลังงานโลกเลวร้ายลงอย่างเห็นได้ชัดในระยะนี้ซึ่งเป็นผลมาจากมาตรการที่ป่าเถื่อนและไม่เป็นไปตามกลไกของตลาดที่กำหนดฝ่ายเดียวโดยกลุ่มประเทศตะวันตกรวมถึงความพยายามกดดันการดำเนินงานของบริษัทก๊าซพรอมในทวีปยุโรปนั่นเองแม้ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นไม่ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าจะตอบโต้อย่างไรแต่ถ้อยแถลงดังกล่าวของผู้นำรัสเซียเกิดขึ้นหลังจากที่สื่อท้องถิ่นหลายแห่งในเยอรมนีนั้นเนี่ยครับรายงานในทิศทางเดียวกันว่ารัฐบาลเยอรมนีนั้นมีแผนนำสำนักงานในเยอรมนีของบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่สองแห่งของรัสเซียก็คือก๊าซพรอมและรอสเนฟเข้าสู่กระบวนการแปลงทรัพย์สินมาเป็นของภาครัฐนะครับโดยทางด้านโรเบิร์ตฮาเบกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้นอ้างถึงความมั่นคงด้านพลังงานของเยอรมนีนะครับกับเรื่องที่เกิดขึ้นดังนั้นต้องดูนะครับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยจะสร้างความไม่พอใจให้กับรัสเซียและจะมีการตอบโต้ทางด้านเยอรมนีอย่างไรนะครับก่อนหน้านี้ประเทศในยุโรปนั้นมีการดำเนินการก็คือการขับเจ้าหน้าที่ทูตออกจากแต่ละประเทศเนี่ยครับซึ่งก็รอเหมือนกันว่าทางด้านรัสเซียนั้นจะมีมาตรการตอบโต้ไปยังประเทศเหล่านั้นอย่างไรและก็นี่แหละครับข่าวล่าสุดนั้นก็คือว่าการที่จะไปยึดบริษัทนะครับซึ่งเป็นบริษัทพลังงานของรัสเซียและก็มีสาขาอยู่ในเยอรมนีนะครับนั่นก็คือก๊าซพรอมเยอรมนี ซึ่งเป็นสาขาของบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่อย่างก๊าซพรอมเนี่ยนะครับถ้าเยอรมันนั้นเอาไปแปรรูปจริงงานนี้ก็คงจะต้องมีความขัดแย้งกับรัสเซียอย่างหนักกันเลยทีเดียวครับ